ทำกันนี่
บ้านก็มีเนาะ
อ้าว
เอายังงามๆหกดอกเนาะ
ยัง จูมสวยๆ
งอกสมเนาะ
นี่ เหลืองจ้าบัดนี้
สีเหลืองๆเนาะเพิ่นเนี่ยแม่ง สามดอกครับงามๆครับ
จอกคู่มือเนาะ
เจ้าคู่มือ ออกสามดอก
ออกสาม
จุ่มเพิ่นครับผม
พอไข่เนาะ
นี่หันมาขอจุ่มเพิ่นเนาะ แนวที่มาสิขอไข่ก่อนเนาะ พอดอกหน่อยก่อนก็
พอดอกหน่อยก่อน
หันไปจะเห็นดอกใหญ่บ่วะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับโอ้ยในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ครับมื้อนี้กลับมาพบกันในวันที่
วันที่แปดกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ
ครับนี่พ่อเตแม่บเตกับพาเดินทางกับป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับผม มาทางไหนล่ะแม่บเต
มาป่าบ้านน้องจองจากตำบลไหคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
ครับไปลืมไปชมครับผมให้โศกสิมานบ่มื้อนี้ไปลุ้นน้ำกันครับ
ไปจ้า ไข่เห็ดละโงกจ้ะ
ไข่แหลกแหกมันเนาะ
ไข่แหลกแหกมัน เห็ดละโงก
คันว่าสิเบิดก็ยังเป็นไข่เนาะแม่ผมเตะเนาะ
แม่นไข่ห่างๆ
ขาวครับ
ละโงกขาว
จุ่มเพิ่นครับผม
พอไข่เนาะ
นี่หันมาขอจุ่มเพิ่นเนาะ แนวที่มาสิขอไข่ก่อนเนาะ พอดอกหน่อยก่อนก็
พอดอกหน่อยก่อน ต้องเห็นไข่
หันไปจะเห็นดอกใหญ่บ่วะ
แม่น เล่งใส่ เล่งใส่ไข่เพิ่นก่อน
สองครับผมสองดอกกับไข่หนึ่งเนาะ
จ้ะ ก่อแดงจ้ะ ดอกแรกของก่อแดง
ดอกสอง
ดอกที่สอง ดอกเหลืองจ้ะบัดนี้
สีเหลืองๆเนาะเพิ่นเนี่ยแม่ง สามดอกครับงามๆครับ
จอกคู่มือเนาะ
เจ้าคู่มือ ออกสามดอก
ออกสามดอก โอ้ดอกนี้แหวงตับ
เอาเหลืองงามๆเนาะ
นั่นจ้ะ
นี่ครับผมไข่หนึ่ง
ดอกที่สี่จ้ะ
ดอกที่สี่เนาะ
แม่น ดอกที่หาแม่บอมเตก็เห็นแล้ว
ใส่ละดอกที่ห้า
แต่ว่าบอมพอบอมเตก็จะจับไป แต่แอบ
ใส่ละ พอเต้บ่เห็นบ่ยากกว่านี้
นี่
โอ้ยครับผม
มีไข่เพิ่น โอ้ยบอมเต จับไปเลย
เห็นสามดอกหันนี่
แม่น
ยางมานี้เนาะ
โอ้ย
เตะเลย ก็พอเห็นครับผม อุ้ยไข่มันเนาะ เหลือง อุ้ยสวยเลยครับ ไข่สอง ที่ดอกใหญ่ๆงูกเนาะนี่นี่เนาะ
อีกสองไข่จ้ะ
ออกต่อมาอีกเนาะ มีไข่นิดหน่อยยายจีบมันได้แม่มันเตะเขาเขานะ นี่ ครับผม อีกไข่หนึ่งครับ ครับ พี่พี่
โอ้
โป๊กไว้ครับผม เห็ดองนกครับผม
โอ้นกจ้ะ เห็ดลังเหลใหญ่เนาะ
นี่ คนมาเดินเห็ดองนกเนาะ กำลังออกดอกงามๆครับ
อืมกำลังตะเปาะ
แต่เปาะแต่แปะเลยครับผม ครับ จุ่มหนึ่งครับ
โอ้เป็น แกงหวานเลย
นี่เรา
โอ้นก เอ้า
ร้อยโลทักลัง
บ่หู
โมโห
<laughs> บ่หู ถ้าน้อยก็คือเปะเอออีหลี
อ่ะอีหลี โอ้แม่บนเตะ จัดไปเลยครับ
ถ้าน้อยก็คือเปะ
ดอกกำลังออกงามเนาะ
เมียน
โอ้แม่บนเตะ
จัดไปเลย โอ้จุ่ม จุ่มเป็นจุ่ม จุ่มงามๆจ้ะ ขาขาวขาว อีกดอกจ้ะ สองดอก
กำลังงามเลยเนาะ
ละโงกขาวจ้ะอ้าวแหวง เป็นพิสูจน์ให้แล้ว
จอกอีกเทิงเลยเนาะ พอแล้วครับหนึ่งจุ้มงามๆครับ สวยๆเลยพี่น้อง พร้อมตีมาขอคนเดียวครับ มีมันเตะกเอิ่นบ้อนวอนอยู่ครับ บอกเดียวก็เก็บเลยครับผม งามๆบ่มีหมูครับอุ้ยหมูคนครับผมถือจ้อแล้วครับนะ เห็นยังไงแม่มุมเตะ โอ้ย เสียงเอิ่นวอนวอน ใช่ละเห็นละโงก
ดี
โอ้นี่ครับอ้าวนี่เอาเขาพอผมเตะก่อน
โอ้ผมติดเห็น
พอได้หนึ่ง ใช่แล้วเขาแม่ผมเตะโอ้ยครับ
โอ้ยแหวง
<laughs> สูงบ่ผมเตะบ่ได้จ้อย แม่ผมเตะแวงเด้อ
แหวงน้อยนึง ก็คือ
อ่า แสดงว่า แม่ผมเตะพออีกครับผม โอ้ยเป็นไข่ครับบาด เป็นไข่บาด อ่า พอผมเตะย่างเพแล้ว
แม่บอมเตะเห็นสามแล้วเด้อ
เป็นสาม
สี่
อีกไข่หนึ่งครับ
แม่บางทีได้สี่ไข่
เสียงเอื่นวอนวอน เข้ามาเฮ็ดกอครับบัดนี้
แดงมัน
เข้ามากับพอเลยนะครับผม พอแดงครับ
ตัวแดงแกงหวาน มีแต่ดอกแหว่ง
ออกหลายดอกอยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นก็กินทุกดอกครับผม
สีมเบิดสุดอกดอกได้แสบเพิ่นนะ
ชิมเมื่อกี่ดอก ชิม ดอกละเล็กละน้อยเนาะ อ้าวเหลืองครับ เพิ่นสิออกมีเหลืองมีแดงมีสมเนาะ
แม่น
นี่นี่ครับผม
อีกดอกนึง
นี่
ตัวนี้สม
พอเพิ่นเตกระตั้งให้โฮมสามสีแล้วครับ เพราะว่ามันมีสามสีเนาะ
อีกดอกนึง
สมเหลืองแดงแหละครับผม
โอ้เหยียบบ่
ใช่ล่ะ
พอมันสิโอ้ยแม่นอีหลี
โอ้แม่นอีหลีอ้าวเอาสองดอกนี้ก่อน
ที่หนุ่มๆแม่
อ้าวไปเบิ่งเบิ่งบัด
อืม
อ้าว
เรียบร้อยบ่
คอหักอยู่บ่โอ้
อีกดอกนึง นี่
ครับผม
ดอกจ้ะ
มินิเนาะ
สองดอก สีแดง อีกดอก
ครับผม พี่น้องเพิ่งขึ้นมาหลายแล้วเนาะ เริ่มลังขึ้นมาแล้วครับ
แดงจ้ะ
แมงมันกอหลายเนาะ ครับผม มีแต่น้อยมากอล้นแซวเลยครับ อ้าวสามคนตัวนี้ เป็นจุ่มเลยเนาะ
เฮ้ย ถ่ายรูปเนี่ยหนึ่งดอกจ้ะ จ้ะ อีกดอกนึง
โอแดง
ก็แดงแกงหวานจ้ะ อีกแล้ว
บานนะครับอ้าวมีจุ่มอยู่
อ่ะ จุ่ม
บานยังงามอยู่เนาะ
อีกสองจะเฮียงกันลองซอง
สองครับ เนาะ
แต่ว่าใครหน่อยเพิ่นก็มีอยู่เด้
นี่ล่ะ หันไปอีกก็เห็นอีกสองเมมเตะ เฮียงกันลองซองคือเก่า แต่ว่าคือเป็นแนวนั้น ครับผม
แบ่งเบิดทั้งสอง
แม่งทั้งสองเนาะเอ้า
โอ้ย จะแบ่งดี
นี่โอ้
แบ่งกัน
แม่งจิ้งหรีดกินเนาะ บ้านพ่อบอมเตเอิญกุ้งโขกเนาะ
โอ้โห
แม่งกุ้งโขกครับผม จอดีครับ
จูงขาวจ้ะ
แต่ว่าคือออกกับเหลืองเนาะ
แต่ว่าบานเหลือง
บานครับผมเหลือง
บานเหลืองแต่ว่าจูมขาว อีกสาม สามไข่
สามมินิ
กำลังนุ่มตา
ขาเล็กเนาะ
นี่
ดอกกำลังพ่นดินเนาะ
ดอกกำลังพ่นดิน
แต่ว่าขายังเลิกเลยครับ
แต่ว่าเพิ่นบานมาแต่ในดิน อีกสามจ้ะ โอ้แต่ว่า แหว่งเนาะ
นี่ กระดอกหน่อยเนาะ
เอาสี่
อ้าวยังมีสีอยู่
เพิ่นติดกัน เพิ่นติดกันหน่อยๆหั่น
ขาวครับ
เดี๋ยว
เอามันหยังเลยบางที
น้ำเกาะ
น้ำกอบ่
น้ำเกาะผม
แต่ว่าไข่นี้เอาไปกินแล้วเนาะ
เหลือไข่หนึ่ง
ไปอีกครับผม
อ๋อตัวนี้ ตัวนี้ก็เหลือแต่ขา
เอาดอกนี้คือเป็นแนว
ให้เพิ่นกินจ้ะ
แต่ว่าจูมแน่นอนแม่ติเนาะ ครับผมเพิ่นหากินแล้วครับ อีกไข่หนึ่งครับ
โอ้ย
นี่ครับผม
อยู่ข้างกัน โอ้เนาะ มันเป็นจุ่มแล้วเพิ่นเอาไปกิน เพิ่นจงขามันไว้ให้
มาขอเห็นละโงกครับผม โงกขาวครับ ครับ โอ้ย ยังโจเนาะบาด เก็บเลยครับผม เนี่ยบางทีก็จักไปทางไหน ดอกนี้บานครับ โอ้ยบาน บ่ได้ครับผม <laughs> ลมแล้วหักครับ
กอแดงจ้ะ
พ่อแม่มันตีแล้ว
อืมตัวนี้เถา โอ้แต่เสียดาย
แม่มันตีเอื่นมาเก็บเห็ดกอครับ พ่อมันตีก็ย่างไปขอเห็ดละโงกสามดอกกับบานหนึ่ง
แม่บางทีก็พอแต่บาทเนาะเอาก่อนเอาก่อน ว่าที่จังได้สิพอเฮ็ดปัวคือเพิ่นเนาะ
เนาะ
สองคนได้ก็มิด
หาน้ำไม้ปวกจนลอยเนาะแม่มันตีเนาะ มาทัดพออยู่ครับผม เราเป็นสิพอหาสีโผลแล้วครับ เห็ดละโงกครับ
โงกขาว
สองดอกเนาะ อันนี้แม่แม่ตัวบอกมันเนาะจ้า
จ้า
<laughs>
สมจ้ะ
เหลืองสมเนาะ หนึ่งดอก <laughs>
ออกเหลืองจ้ะ
เหลืองเหลืองเนาะ โอ้ยอย่าบาดนิดนึงนี่
โอ้ย
จิ้มเลย บานเนาะ เหลือตูมเดียวครับผม
บานสาม
บานครับ เอาบ่แม่มเตะ
สี่
บานสีครับ เอาไปปนเนาะ
มาบ่ทันเนาะ
นี่
ก่อแดงจ้ะ
โอ้แดงๆครับ
น้ำเห็ดปวกบ่พอ
น้ำเห็ดปวกเนาะ
มาน้ำกอแดงคือเก่า
<laughs> เริ่มมาเห็ดกอครับผม
ว่าสิพอจักโพนแน่กับบ่พอ
ครับ
บ่หมานเลยเนาะ
นี่ เลาะจนลอยแล้วอ่ะ เห็ดกอกำลังงามซ้ำนี่เนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยหล่อเห็ดปวกเป็นรอยโผนนะ
<laughs>
ได้จะสิหมานคือเพิ่น
เอา หมาเห็ดกอก็สุดยอดละล่ะแม่ผมเตบ่ต้องน้อยใจ เห็ดกอเพิ่นกระดอกงามๆครับนี่ เอา
ใส่ละ
ว่าดอกงามๆเพิ่นเหลือแต่ขาบัดนี้
เอาลองหน่อยสิ
<laughs> แต่ขา
เหลือแต่ขาเพิ่น
ครับ อีกสองดอกครับ โอแดง
นี่งามๆแท้เนาะ
นี่
อืม
ขาหนึ่งเปาะแล้วเนาะ เพิ่นอัวหลายครับ เพิ่นออกว่าไฟใหม่เนาะ <laughs>
แป้ง
ของที่ย่างมาเบิ่งโฮมนี่ครับผม มาขอเห็ดกอคือเก่าครับ กอแดง ครับสองดอกครับ <laughs> หงดองเลย ผม ดอกที่สาม ดอกที่สี่ครับ ว่ามันสาม
ลูกแดงส้ม
นี่บอกเอิญวอนวอน โอ้ดอกเดียวครับผม
<laughs> ดอกเดียว
เอาดอกเดียวก็เห็ดละโงกเนาะ
เดี๋ยวก็เห็ดคือกัน
ขย้อนเอิญวอนวอนเนาะ
แดงจ้ะ
แต่มันขอเห็ดกอต่างกระตาเฝ้าไว้เลยครับผม ไว้ขอเห็ดละโงกดอกเดียวที่เนาะ
เห็ดกอ
เห็ดกอน้ำอยู่จักดอกล่ะ
พี่ข้างหลัง
ทางหลังครับ
อีกสองดอก
ทางหลังโอ้ดอกมินิเนาะ
นี่จะเอาเพราะว่ามันแตนแฮง ดอกจ้ะ อ่ะสอง
สองเนาะ
ติดดีขนาด
<laughs>
<laughs> แนมจนว่า
แนมไปว่าไม่เห็นละโงกแล้วครับนี่ เห็ดละโงกขาวครับ เก็บเลยนะครับแม่ผมเตะย่างขึ้นไปถ่ายอยู่เทิงครับผม ผมเตะลบมาเอารถครับ แล้วมาโผล่ โอ้ย หนึ่งดอกครับ ให้แม่มันเตะปาดขาครับ ไปกับพ่อหมูเพิ่นแล้วครับ โอ้ยหมูเพิ่นคือเป็นจังสีน้อ ครับผม หมูเพิ่นครับ <laughs> เกือบดอกว่ายั่งครับผม ละโงกครับ
โอ้ขาวจ้ะ เป็นเบิดอัน
ดอกงามเลยเนาะ
เป็นเบิดหากใหม่เลย
เอาแม่ผมเต้นี่ ผมเตะเก็บมาสองดอกมัน
แหวงพอ
<laughs> แม่งบอก ขอใส่ละไข่ ออกอยู่ไกลกันแต่ คนละหมูเนาะ แดดก็ออกแล้วครับผม นี่บอกไข่ไว้ แดดแม่นตีแดด
พิสูจน์หลักฐานแล้ว แมน สองไข่จ้ะ
ใส่สองไข่
นี่ดี
โอ้ยผมแต่เห็นไข่เดียว
ไข่ที่สอง
ไข่ที่สองมันโปกไว้ เพิ่นครับผมบ้านนี้ จุ่มใหญ่ๆครับ อุ้ย ไข่กระใหญ่จุ่มกระใหญ่โผนบานกระใหญ่ครับ บานจนไดครับผม มาสมือสมือ
กับบาน
เอาสิพ้นละ นี่ผมเทกับว่าพอเห็นละโงกครับ
มาพระท่านอีกแล้วบานอีกแล้ว
บานดอกหนึ่ง
บานดอก
จุ่มสองอยู่ครับ
บานมันก็สิไข่เนาะ
บ้านก็เป็นไข่ บ้านก็เก็บอย่างนี้เนาะแม่มตีเนาะ
บ้านก็เก็บอยู่นี่
แต่ว่าบ่เห็นเนาะ ได้ได้ยุ่มหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs> บ่ได้เคลียร์ครับผม
เก็บมื้อนี้
ไว้แต่เก็บมือใหม่แต่ว่าเบิ่นบานเนาะ อีกสองดอกครับ อุ๊ยอุ๊ยไม่ได้
นี่แหละ
ไม่ได้กัด <laughs> ว่าเป็นไรคนสิว่าบ่
อืม
<laughs> กัด กัดกัดใบหูเลย
ดูแท้
<laughs> มันหมานครับ นี่ผมเทกับพ่ออีกสองดอกครับ
สองดอก โอ้ขาวจ้ะ
สีขาวครับอัน
ดอกใหญ่ๆเลยเนาะแต่ว่าหางแหวง
<laughs> รุนแรงจังเลย
เฮ็ดแหงปวดพี่ไก่เพิ่น
ใส่ละไข่ เอา ไข่ดีแล้วเนาะ
พิสูจน์ก่อน
แม่นว่ะ
แม่นอยู่
เอาแม่นครับ
แม่นจี โอ้ยไข่บ่แม่นหลายนะ กายมาบ่หัน
ก็จะออกสมกันเนาะ
แม่น
ก็เห็นละงาครับ ถ้าใครต้องพิสูจน์ก็คักครับผมก่อนจะเก็บครับ
แม่นแล้ว เหลืองจ้ะ
สองดอกหน่อยๆเนาะ
แม่นโอ้ คือบ่ใหญ่ขึ้นละโงกขาวนี่ ตุลุติลิ
นี่ดอกนี้ให้ง่ายแม่มติ ให้ง่ายถึงสูงเนาะ
สามดอกจ้ะ แดงส้มจ้ะ
สองดอก
คู่หนึ่ง
ไอ้จีมที่ละโงกเนาะ
แม่น <laughs> ว่าในจีเฮ็ดปวกอยู่
เฮ็ด เฮ็ดปวกบ่ได้จีบนะเพิ่นเลยครับ แต่ว่าก็เห็นห้อยเพิ่นจีบอยู่เนาะแม่ผมเตะเนาะ แต่ว่าแม่ผมเตะประมาณเลยมื้อนี้ <laughs>
ลอยขึ้น
เห็นแต่โพนครับผุดถึงหนึ่งอยู่ <laughs> ตามหาโพนเห็นแต่โพนแล้วครับ
ลอยโพนละ โอแดงจ้ะ เฮ็ดคือ น้ำอ้อย <laughs> เก็บมาว่าหัน โอแดงจ้ะ
ตอนนี้ก็เลาะลงมาแล้วเนาะแม่ผมเตะเนาะ
แม่
มาแถวดอนวัดครับผม
มาตามหากอแดง
อันเก่าผมเฮ็ดกอเบิ่งครับบัด เห็ดแดงกอ มาหอดกับพ่ออยู่เนาะ
สามสี่เอ้าแม่นอยู่ตัวนี้
สาม สามสี่ดอก
อืม
<laughs>
พี่อีกแล้ว
อีกดอกครับ แดดเนาะมื้อนี้เนาะ
แดดออกแล้ว
สงสัยบ่ หนาวแล้วล่ะครับมื้อนี้ ฝนบ่ได้ห้ำละคักละมื้อนี้ กับบ่แน่นอนครับผมอ้าวเห็นอีกแล้ว
เอ้าสอง
สองดอก <laughs> กี่ได้เห็นดอกหนึ่งบ่
ที่เหลือเห็นดอกเดียว
โอ้ดอกนี้เพิ่นยังน้อย
เอา
ไม่ต้องปก
ไม่ต้องปลูก
อย่างไปก็เห็นสองดอกครับ
นี่
มาเห็นสองเนาะสองมาเห็นสองครับ
อ่ะรุ่นนี้ เอา
<laughs> หาดอกคำหนึ่งบ่ <laughs> รุ่นนี้ครับผมอีกดอกครับ
โอ้ย
ดอกสามีแค่นี้เนาะ
นี่นะ สีสันสดใสแล้ว เต็มกำ
ผมเตะกับมาพอแล้วครับผม
เรียงแถวทาอีกแล้ว
สีเหลืองๆครับ
โอ้ยบานนำกันนี่
บ้านก็มีเนาะ
อ้าว
เอายังงามๆหกดอกเนาะ
ยัง จูมสวยๆ
งอกสมเนาะ
แม่น
สีนี่สุดยอดงามครับผม
สีสวย
อีกสามดอก
โอ้ย ขาหักใหม่
ขี้หมอกเลยวะ
หักใหม่หน่อยเป็นไร
บ้านนี่แม่ผมเตะ
บานกันยังอันนี้ มาตีเขามันเตะ
นี่ล่ะ
เริ่มมาเห็นบานบาน
เห็นมันโอ้ยบานหนึ่งครับโอ้ยบานเนาะ
จูมก็มี
อ้าวยังจุ่มอยู่ครับ นี่ล่ะ
<laughs> จุ่มแบ่ง
จุ่ม
นี่ตัวเพิ่นกินโอ้ย
โอ้ยนี่นอนเฝ้าเลย
กินอิ่มแล้วก็นอน
กินแล้วนอนรับเฉยเลยเนาะ
นอนเฝ้าพอ
เฉยจุยเลยเนาะเจ้าเนาะ
อายุยังจงไว้ให้ตัวหนึ่ง <laughs> ดอกหนึ่ง
นอนรับแหม่งๆเลยครับกินอิ่มแล้ว
เบิดแล้ว สีขาวจ้ะบัดนี้
สีขาวๆเหลือเครื่องหนึ่งคือเก่าเนาะ
<laughs> แต่ตัวเห็นอยู่ผู้เดียว
<laughs> ทีนี้แม่มเตะหมู่เพิ่นบ่แม่นมัน แต่ว่าหังสิบหวาน ไปเบิ่งมึงหน่อยแม่มเตะ ครับผม โอ้ยบาน บานได้แม่มเตะ
บานแล้ว
เอาพอได้อยู่ครับกำลัง
อืม
สุบรูปเนาะ
เอ้าขาหัก
เอาเลยครับ เป็นความจริงแล้วเนาะแม่มเตะ
ความจริงแล้ว
ครับผม ตัวนี้จะเข้าครับ มาเลาะแถววัดเนาะ
แดงอีกจ้ะ
ดอกน้อยๆงามๆครับ
นี่ พี่อีกดอก
ยังมีดอกที่สองอยู่บ่แม่บมติใส่ละ โอ้ยหันไปบ่แห้งลบมามันก็
เอ้า
<laughs> เศร้าไปครับผม
<laughs> เนี่ย
ท่านว่าบ่แม่นบ่
ว่ามันบ่แม่นโอ้ยกิ่งขลอมเลย
เศร้าไปกินขนมเลยเนาะ
แม่นมีดอกนึงเลยเนาะ
เฮ็ด เฮ็ดตอกเพิ่นตูนบ่
เห็นใบตองตูนๆว่าเพิ่นสิแม่นบ่ก็เลย ปีนเบิ่งพี่ดอกนึง
กลับหลังหันอีกแล้วครับ
นี่
แต่ซาแม่ของเต้แม่ใหญ่สิไล่ตา มา หาดอกเนาะ ที่หกแม่ผมเตะ
เอา <laughs> เปิดปิดใบ
ดอกที่หก
ดอกที่หก
หกดอกยังมาทันเต็มกำอยู่เนาะ
ไก่แล้วไก่สิเต็มกำจ้ะ
ดอกที่เจ็ดเนาะ
พี่ดอกนึง
ดอกที่แปดครับ
รุ่นเดียวกันเลย
กำลังออกใหม่ว่าแม่ผมเตะ
กำลังสิออกใหม่
มีแต่ดอกนิดหน่อยเนาะ เอาครับผม ตอนนี้ก็มาหอดทางลงเมื่อแล้วครับ พาพี่พาน้องพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่กลับบ้านแล้วครับผม ก็มาสรุปผลงานยอดได้ยอดมันมื้อนี้ครับ แม่ผมตีก็มาหอดรถก่อนก็นั่งเฝ้าถาเจ้าคอแล้วครับผม เป็นจังไดแม่ผมเต้มื้อนี้
หมานๆคือเก่าจ้ะมื้อนี้
ครับผม
หมานๆคือเก่า
ยอดได้ยอดมันมื้อนี้เนาะโอ้ย
สีส้มสีแดง
ก็มันมันอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
สมๆเหลืองๆครับผมแดงๆครับ บอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่มึงแม่ผมเตะ
ตานี่ก็จะเป็นเห็ดละโงกจ้ะ
ครับ
ละโงกขาวละโงกเหลืองเนาะ
ครับ
ตานี่ก็จะเป็นเห็ดกอแล้วก็เห็ดองนกแล้วก็เห็ดละโงกบานจ้ะ
ครับ
ก็สิมีเห็ดเผิงแหน่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเห็ดหนอกขีบจ้ะ
ครับวันนี้ก็มันๆอยู่เนาะ
แต่ แม่นส่วนมากสิเป็นเห็ดกอกับเห็ดละโงกบาน
หลักๆก็เห็ดกอเนาะตานี่ครับผม ส่วนตานี่ละโงกล้วนๆครับเทิงขาวเทิงเหลืองเนาะ
ละโงกจ้ะ แม่น
จูมขาวจูมเหลืองอยู่นี่ครับบานอยู่ผีครับผม อยู่ทางใต้สิเป็นเห็ดละโงกบานเนาะ
จ้ะ
ส่วนอยู่ข้างบนมีแต่เห็ดกอครับผม
แดงแกงหวาน
กอแดง มื้อนี้ก็มันๆอยู่ครับ ครับจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบิดสุขุสุคนคือเก่าล่ะครับผมบ่ว่า เอฟ ซี ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมช่องบอมติบ้านทุ่งครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะครับ ครับก็ขอฝากไว้อีกคลิปหนึงครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพร้อมเตแม่บอมเตเน้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าคลิปหน้ามาลุ้นกันไหมจ้าว่าสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้ามื้อนี้ก็มันๆคือเก่าจ้า
ครับ สุดยอดครับผม
มันๆ
เห็ดละโงกกับเห็ดกอแดงครับ มันๆครับ